สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำเปียกปูนใบเตยค่ะ ค่ะ ก็จะมีใบเตยเลือกเอาที่ใบเข้มๆนะคะ ค่ะ ก็จะมีดอกอัญชันแช่กับน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะผสมกับใบเตยให้สีเข้มขึ้นนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำปูนใสค่ะ น้ำปูนใส เราแช่ทิ้งเอาไว้ทั้งคืนนะคะ ถ้าได้2คืนยิ่งดีนะ เนี่ยเราก็จะได้น้ำใสๆแบบนี้ ปูนกินหมากนะคะ 40 กรัมต่อน้ำ1 ลิตรนะคะ แช่ทิ้งเอาไว้เลยค่ะ ถ้าทำเยอะก็ เพิ่มสูตรเข้าไปนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นมะพร้าวทึนทึก มะพร้าวทึนทึกเลือกเอาที่กะลาขาวหน่อยนะคะ ค่ะ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน เกลือป่น น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี น้ำตาลมะพร้าว ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนำใบเตยไปปั่นค่ะ น้ำปูนใสค่ะ จากนั้นเป็นน้ำดอกอัญชันค่ะ ใส่เพื่อให้สีเข้มขึ้นนะคะ จากนั้นนำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปั่นละเอียดแล้วนะคะ จากนั้นนำมากรองค่ะ ผ้าขาวบาง2ชั้นนะคะ จากนั้นเราจะไปปั่นอีกรอบนึงนะ เพราะว่าน้ำปูนใสเรายังมีอยู่นะ เพื่อที่จะได้สีเข้มขึ้นนะคะ ค่ะ จากนั้นนำไปปั่นอีกรอบนึงค่ะ รอบนี้รอบที่2นะคะ เพราะว่าน้ำปูนใสเรายังมีอยู่นะ ค่ะ จากนั้นก็จะใส่แป้งลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วนะคะ ใส่แป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันค่ะ เกลือป่น น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี น้ำตาลมะพร้าว ค่ะ แล้วก็จะ นวดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ จนกว่าน้ำตาลละลายแล้วก็แป้งจะละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ หลังจากทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะนำไปกรองค่ะ กรองใส่กระทะที่เราจะกวนเลยนะคะ กวนไฟอ่อนค่ะ กวนไฟอ่อน กวนไปในทางเดียวกันแบบนี้ค่ะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะพอเขาเริ่มหนืดแล้วนะคะ จากนั้นจะเปลี่ยนเป็นไม้พายแล้วค่ะ เปลี่ยนเป็นไม้พายคนค่ะ คนไปในทางเดียวกันค่ะ คนไปจนกว่าจะเหนียวข้น ค่ะนี่ก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะ เราก็กวนไปในทางเดียวกันนะ ไม่หยุดมือนะ ส่วนไฟเราก็จะใช้อ่อนๆประมาณนี้นะ ค่ะเราก็จะกวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเขาจะขึ้นเงานะคะค่ะนี่ก็ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะ เขาก็เงาดีแล้วนะคะ เวลานี้บางทีอาจจะ 15 นาทีนะคะ แล้วแต่ไฟนะ จะอยู่ในเวลา 15 หรือ 20 นาทีนะคะ แต่เราวันนี้เรากวนมา 20 นาทีค่ะ เขาก็จะขึ้นเงาแบบนี้ค่ะ ค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ก็คือใช้ได้แล้วค่ะ ค่ะ จากนั้นนำไปเทใส่ถาด หรือนำไปเทใส่ถุงบีบค่ะ เราจะเทใส่ถาดหรือจะใส่ถุงบีบบีบเป็นชิ้นๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใส่ถุงบีบบีบแบบนี้ให้ใส่ถุงมือค่ะ ร้อนมากค่ะ เราก็จะบีบเป็นคำๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราบีบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นวางพักให้เย็นค่ะ จากนั้นขูดมะพร้าวทึนทึกค่ะ มะพร้าวทึนทึกเลือกเอาที่กะลาที่ขาวๆนะคะ เนื้อจะได้ไม่แข็งกระด้าง จากนั้นให้เราขูดเป็นฝอยๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นโรยเกลือ เกลือไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้ คลุกค่ะ ค่ะ จากนั้นนำมานึ่งค่ะ นำมานึ่ง 10 นาทีค่ะ ค่ะ นี่ก็เย็นดีแล้วนะคะ จากนั้นก็จะบรรจุใส่กล่องเลยค่ะ นี่ค่ะ มะพร้าวค่ะ งาคั่วค่ะ ส่วนที่เราเทเป็นถาดก็มีนะคะ แบบนี้เทเป็นถาดค่ะ มะพร้าวคั่วค่ะ เอ้ย มะพร้าวทึนทึกค่ะ งาขาวคั่วค่ะ เรียบร้อยค่ะ